เอออุ้ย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 มาแล้วมาแล้วตอเรสคอยไปนั่น สวยเรียบร้อย
Bounce.
Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA Mobile ราคาถูกปลอดภัย หายห่วง และยังมีเกมอื่นๆอีกเช่น อาร์ โอ เอ็กซ์ พับ จี Call of Duty และเกมอื่นๆอีกเพียบ บอกว่ามาจากช่อง MRT ได้ส่วนลดไปอีก อย่าลืมล่ะ Over Top Up เติมไวทันใจวัยรุ่นโมบายแน่นอน
เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ กดเข้าไปแล้วจะเจอโลโก้แบบนี้หน้าเพจเลยนะ
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งเทคนิคในโหมดผู้จัดการทีมนะครับ แต่ว่าขอแนะนำแบบพื้นฐานก่อนนะครับ ทำไมผมถึงแนะนำแบบพื้นฐานก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเรามีพื้นฐานนะครับ เราก็จะสามารถไปปรับใช้ในแบบของเราได้นะครับ แต่ถ้าผมมาสอนแบบเอ้ย เปิดบอลต้องทำแบบนี้นะ เปิดเล่นแบบนี้ต้องทำแบบนี้นะ เพื่อนๆก็อาจจะไม่รู้พื้นฐานใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีพื้นฐานไว้ก่อน เดี๋ยวของที่มันเจาะลึกเนี่ย เดี๋ยวค่อยคลิปหน้านะครับ วันนี้เอาแบบพื้นฐานกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป เรากดไปที่เทคนิคเลยนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมด ห้า อันใช่ไหมห้าอันให้เราแบบตั้งใช่ไหม ผมแนะนำว่าไอ้สี่อันนี้เนี่ย เพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจมันก่อนเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยมาสนใจอันนี้ก่อนกำหนดเองตรงนี้แหละ เพื่อนๆมาสนใจตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำง่าย ๆเลยนะครับ เพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะรู้กันเยอะแล้วนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่รู้หรือว่าคนที่ยังเล่นไม่เป็นนะครับ ในโหมดนี้ผมจะมาแนะนำให้นะ แนะนำนะไม่สอนนะไม่สอน เออ อันแรกนะครับ ผมขอแนะนำการตั้งรับกันก่อนเลยนะครับ ตั้งรับในที่นี้นะครับ ก็หมายถึงตอนที่เราไม่มีบอลนะครับ ไม่ใช่ว่าเกมรับของเรานะ ก็คือแบบตอนที่เราไม่มีบอลนั่นแหละเออ ตอนที่เราไม่มีบอลนะครับ ก็คืออันแรกเนี่ยที่เขาให้ตั้งก็คือการกดดันนะครับ การกดดันคืออะไร การกดดันก็คือการเข้าการเข้าหาบอลนะตอนที่เราไม่มีบอล เวลาเราเข้าหาบอลนะครับ เราอยากตั้งแบบไหน อยากก็คือการ pressing นั่นแหละเออเรียกง่ายๆ เราอยากเข้าแบบไหน อยากให้นักเตะของเราเนี่ยเข้าบอลแบบเร็วเลย เข้าแบบเข้าบอลแบบสองคนอะไรแบบนี้นะครับ เราก็ตั้งสามขีดไปเลย แต่ถ้าเราอยากให้นักเตะของเรานะครับ เข้ากดดันบ้าง แต่ว่าเข้าทีละคนอะไรแบบนี้ เราก็สามารถเลือกเป็นสองได้เลยนะครับ <laughs> เออแต่ว่าใครจะตั้งเป็นหนึ่งอันนี้ก็ได้นะครับ คือนักเตะของเราเนี่ยจะไม่เข้ากดดันมากมายอะไรนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยผมจะตั้งเป็นสองนะครับ แต่ว่าก็บางครั้งเราก็ตั้งเป็นสามแต่ว่าไปปรับใช้ในสนามอะไรแบบนี้ เพื่อนๆก็สามารถปรับใช้แบบของเพื่อนๆได้เลยนะครับ ส่วนระระยะห่างเนี่ยเพื่อนๆ อันนี้ผมแนะนำว่าให้ตั้งเป็นสองไปก่อนนะครับ เพราะอะไรที่ผมบอกว่าตั้งเป็นสองเพราะว่าเราเนี่ยสามารถเข้าไปปรับเปลี่ยนข้างในนะครับ ตอนในเกมเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ เช่นเราเราเจอคู่ต่อสู้ที่แบบใช้แผนที่แบบเจาะตรงกลางใช่ไหมเขาใช้แผนแบบเจาะตรงกลางเลยแล้วก็อาจจะมาปรับเป็น หนึ่งใช่ไหมให้แบบนักเตะของเราเนี่ยหุบเข้ามานะครับเพราะว่าเขาเจาะตรงกลางเราก็จะแก้ตรงกลางเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ย เจาะยากขึ้นนะครับแต่ถ้าเขามาแบบสี่ สอง สี่เขาอาจจะเจาะข้างๆหรือว่าแผนอื่นๆนะครับเจาะข้างๆเล่นเปิดอะไรแบบนี้แนะนำว่าให้แยกออกเป็นแบบนี้นะครับให้ตั้งเป็นสามขีดเลยนะอันนี้ก็แล้วแต่เลยแล้วแต่ไปปรับใช้กันเลย ส่วนความก้าวร้าวนะครับอันนี้คืออะไรความก้าวร้าวความก้าวร้าวก็คือการเข้าบอลดุดันแค่ไหนนะครับก็คือความดุดันนั่นแหละเออ ถ้าเราตั้งเป็นสามขีดเนี่ยนักเตะของเราเนี่ยจะเข้ากดดันแบบเข้าโหดอ่ะเข้าสองคนหนึ่งคนเข้าอีกหนึ่งคนแบบรอรอรับบอลอะไรแบบนี้น่ะเข้าสองคนทีละสองคนบ้างบางทีก็แบบแย่งกันอะไรแบบนี้น่ะ เพื่อนๆก็สามารถตั้งเป็นสามขีดก็ได้เลยนะครับอันนี้เนี่ยผมจะตั้งเป็นสองขีดบางที่ก็ปรับเป็นสามขีดนะครับแต่ว่าไปปรับในเกมนะอันนี้ผมแนะนำว่าให้ปรับข้างนอกให้ให้เคลียร์ก่อนนะครับ ปรับให้เสร็จก่อนแล้วก็ข้างในเนี่ยเราก็ค่อยไปดูรูปเกมว่าคู่ต่อสู้มาแบบไหนแล้วก็ค่อยไปปรับใช้ ตามที่เราจะแก้นะครับเออ ส่วนแนวกองหลังนะครับอันนี้ ผมแนะนำว่าให้คุมพื้นที่ไปก่อนนะครับเพราะว่าเวลาเราไปเจอ ไปเจอเขาเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาจะมายังไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเซฟไว้ก่อนใช่ไหม ถ้าเราเห็นว่าเออเขาเนี่ยชอบเล่นเปิดมากๆเลยแล้วก็เราอยากลองดูลองดูอยากลองแบบ กับดักล้ำหน้านะครับแล้วก็ลองใช้ดูว่ามัน work ไหมถ้าใช้แล้วมันแบบหลุดเนี่ยก็ปรับมาใช้แบบคุมพื้นที่เหมือนเดิมหรือว่าอาจจะปรับกลับไปเป็นกับดักล้ำหน้าแล้วแต่สถานการณ์นะครับเออแล้วแต่เลยแต่ว่าของผมเนี่ยผมจะปรับแบบประมาณนี้เลย นะครับ ส่วนอันต่อไปนะครับก็คือเกมบุกนะครับเกมบุกเนี่ยผมคิดว่าถ้าเพื่อนๆชอบแนวไหนเนี่ยชอบสไตล์การเล่นแบบไหนนะครับเพื่อนๆต้องตั้งตรงนี้ให้มันเคลียร์นะครับเพราะอะไร เพราะการบุกเนี่ยมันจะบ่งบอกว่าเราเนี่ยเล่นสไตล์แบบไหนนะครับเช่นดูอันแรกเลยนะครับ เราเป็นคนที่ชอบสไตล์แบบไหนถ้าเราชอบสไตล์แบบส่งบอลส่งบอลอย่างเดียวเลยเล่นบอลกับพื้นอะไรแบบนี้แบบผมใช่ไหมผมก็จะจะตั้งเป็นสามแต่บางครั้งก็ปรับเป็นสองก็แล้วแต่สถานการณ์แต่ว่าหลักๆเนี่ยผมตั้งไว้ก็ก็คือสามเลยอ่ะอืมแต่ถ้าใครที่ชอบแบบ ใครที่ชอบเปิดบอลบ่อยๆใช่ไหมก็อาจจะตั้งตรงนี้เป็นแบบสองหรือว่าตรงนี้เป็นสองด้วยก็แล้วแต่นะครับตั้งเป็นสอง สองหรือว่าถ้าใครชอบแบบเปิดบอลจ๋าเลยเนี่ยอาจจะตั้งตรงนี้เป็นสามหรือว่าข้างบนเนี่ยเป็นสองนะครับแต่ผมแนะนำว่าอย่าคนที่คนที่เล่นเปิดบอลเนี่ยอย่าตั้งเป็นสามเลยแม่งเปิดยับอ่ะผมบอกไว้เปิดแบบเปิดอย่างเดียวอ่ะได้บอลเปิดได้บอลเปิดอย่าตั้งเป็นสามนะครับถ้าใครจะเล่นแบบแผนเปิดอะไรแบบนี้เล่น เล่นสไตล์แบบเปิดนะให้ตั้งเป็นสองแล้วก็ลดอันนี้มาหนึ่งแบบนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่า ถ้าเราทำแบบนี้นะมันก็โอกาสเปิดเนี่ยมันก็จะลดลงมาใช่ไหมไม่ใช่แบบได้บอลแล้วมึงเปิดอย่างเดียวอะถ้าแต่ถ้าเราตั้งเป็นสองเนี่ย เราก็จะแบบอ่ะจังหวะนี้เปิดได้มันก็จะเปิดแต่ว่ามันก็จะเปิดแบบเยอะกว่าการส่งบอลนะครับแต่ถ้าเราตั้งเนี่ย สองสองเท่ากันใช่ไหมมันก็จะจะเฉลี่ยกันมันจะสมดุลกัน ว่าเอ้ยจังหวะนี้มันน่าจะเปิดอ่ะมันก็เปิดจังหวะนี้น่าจะส่งมันก็ส่งอะไรแบบนี้นะครับแต่ผม ส่วนตัวเนี่ย ผมจะตั้งเปิดบอลเนี่ยเป็นหนึ่งนะครับแล้วก็ส่งบอลเป็นสาม แต่ผมแนะนำว่าการเปิดบอลกับการส่งบอลเนี่ยเพื่อนๆต้องให้เคลียร์เลยนะว่าเพื่อนๆจะเล่นสไตล์แบบไหน เพราะอันนี้เนี่ยมันจะบ่งบอกสไตล์ของเราเลยนะครับ และอันต่อไปนะครับแนวโน้มการยิงนะครับแนวโน้มการยิงเนี่ย ของผมจะตั้งเป็นสามเลยเพราะว่าผมเนี่ย จะเล่นแบบเป็นคนที่ชอบเล่นเกมบุกนะครับแล้วก็จะเล่นส่งบอลเล่นบอลเลียดพื้นแล้วก็บางครั้งก็เปิดนิดหน่อย หนึ่งขีดเนี่ยเปิดบอลหนึ่งขีดเนี่ยมันก็เปิดอยู่นะครับไม่ใช่มันไม่เปิดเลยมันเปิดนะครับ แล้วก็แนวโน้มในการยิงเนี่ยผมตั้งเป็นสามเพราะว่ามันยิงนะครับเวลาจังหวะควรจะยิงเนี่ยมันยิงหรือว่าจังหวะไหนที่แบบมันอึดอัดบ้างในบางครั้งแต่ว่ามันอยู่หน้ากรอบแล้วอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็จะยิงนะครับ ผมเนี่ยลองตั้งเป็นสองแล้วแม่งตั้งเป็นสองบางครั้งใช่ไหมมันลังเหมือนนักเตะของเราเนี่ยลังเลว่าจะส่งหรือ จะไม่ส่งนะครับแต่แล้วแต่เลยอันนี้แล้วแต่เพราะว่ามันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก ตั้งได้เลยแต่ผมจะตั้งเป็นสามนะครับเพราะว่า พอตั้งเป็นสามเนี่ยมันยิงดีเหลือเกินนะครับทีมผมแล้วก็ยิงเข้าบ่อยมากๆนะครับ ส่วนอันต่อไปนะครับก็คือ การเป็นระบบหรือว่าอิสระอิสระในที่นี้ก็คือพูดถึงในเกมบุกนะครับ ในเกมบุกเนี่ยเราจะให้นักบอลของเราเนี่ย เล่นเป็นระบบหรือว่าจะปล่อยให้นักเตะเนี่ยวิ่งอิสระเป็นระบบเป็นยังไงก็คือว่าสมมุติว่ากองกลางของเราเนี่ยจ่ายบอลไปปีกกองกลางของเราเนี่ยมันก็จะไม่เติมไปแบบข้างหน้านะไม่จะไม่เติมไปสุดเลยแต่ว่ามันจะค่อยๆวิ่งไปตาม tempo ของมันอ่ะมันขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆส่วนอิสระนะครับแบบไหนก็คือว่าเช่นแบ็คของเรานะแบ็คซ้ายของเราเนี่ยส่งไปให้กองกลางแล้วแบ็คซ้ายของเรามันก็จะวิ่งเติมขึ้นไปอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ กองกลางจะส่งให้ปีกอ่ะกองกลางก็จะวิ่งลงมาแทนในตำแหน่งที่ขาดไปอะไรแบบนี้นะมันก็จะทดแทนตำแหน่งกันได้อะไรแบบนี้ ก็คือจะปล่อยนักเตะให้เป็นอิสระผมชอบแบบอิสระมากกว่านะครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นเกมบุกแบบขึงเขาไว้นะครับก็แล้วแต่เลยว่าเราจะตั้งแบบไหนไม่มีถูกไม่มีผิดนะตั้งไปเลยตามที่ชอบค่อยๆปรับค่อยๆไป นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับสร้างเกมรุกตั้งแต่หน้าประตูตนเองนะครับ อันนี้ มันก็บ่งบอกสไตล์ของเราเหมือนกันนะครับ ว่าเราเนี่ยจะบุกแบบจากหน้าประตูบุกแบบไหนเลยนะครับคือเช่นอ่ะ ผู้รักษาประตูนะครับส่งบอลให้กองหลังกองหลังของเราเนี่ยก็จะคำนวณแล้วว่า จะบุกแบบเร็ว หรือว่าช้าๆหรือว่าค่อยๆไปหรือว่า เอ่อขึ้นไปก่อนแล้วก็กลับหลังอะไรแบบนี้นะครับ อันแรกความเร็วเลยความเร็วเนี่ยก็คือเหมือนที่ผมอธิบายไปเลยคือว่าเราจะขึ้นบอลแบบ เร็วหรือว่าพอพอดี หรือว่าจะเป็นช้าๆขึ้นบอลแบบต่อบอลเรื่อยๆอันนี้ก็คือสไตล์เราเหมือนกันนะครับถ้าเราขึ้นบอลเร็วเนี่ยเราอาจจะเป็นแบบ สไตล์แบบเอ้ยจะขึ้นเร็วเลยต้องขึ้นเร็วอะไรแบบนี้นะครับ ผมแนะนำว่า ต้องดูสถานการณ์ก่อนนะครับว่าเราจะตั้งแบบขึ้นเร็วเลยหรือว่าแบบช้าๆนะครับเราก็ต้องดูสถานการณ์ในเกมด้วยอันนี้เราก็ต้องมาปรับกันในเกมนะครับเช่นเราไปเจอคู่ต่อสู้ที่แบบมีนักเตะโหดๆใช่ไหมเราบุกไม่ค่อยขึ้นอ่ะถ้าเราจะสวนถ้าเราจะขึ้นแบบเร็วเลยอ่ะจ่ายบอลขึ้นขึ้นเกมเร็วอ่ะมันอาจจะโดนดักได้นะเพราะว่านักเตะของเราเนี่ยอาจจะอ่อนกว่าเขา เราอาจจะต้องต่อบอลขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่เลยจะตั้งแบบไหนแต่ผมเนี่ยจะขึ้นเกมช้าๆนะครับค่อยๆขึ้นนะครับ ส่วนอันต่อไปนะครับก็คือระยะทางการส่งบอลก็คือเราจะส่งบอลสั้นส่งบอลปานกลางหรือว่าส่งบอลยาวๆนะครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถปรับใช้ได้เลยนะครับว่าเพื่อนๆจะส่งบอลแบบไหนนะครับอันนี้มันก็จะ make sense กับอันที่หนึ่งนะครับก็คือความเร็วเนี่ยอ่ะถ้าเราเล่นแบบช้าๆใช่ไหมแน่นอนว่า อันที่สองเนี่ยระยะทางการส่งบอลเนี่ยเราก็ต้องแบบ เล่นสั้นๆใช่ไหมแต่ถ้าเราเล่นเล่นความเร็วแบบนี้เนี่ยเราอาจจะส่งบอลแบบปานกลางหรือว่าขึ้นไปทางเร็วเลยใช่ไหมมันก็จะ make sense กันสองอันนี้นะครับ ปรับกลับมาก่อนเดี๋ยวเมาเออ อ่ะอันต่อไปแนวคิดการเล่นอันนี้บ่งบอกสไตล์ของเราชัดเจนเลยว่าเราเนี่ย จะเป็นคนที่เล่นเกมรับ หรือว่าจะเล่นสมดุลหรือว่าเล่นเกมรุกนะครับ เราเนี่ยสามารถปรับตรงนี้ได้เลยทำให้เป็นสไตล์ของเราได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะเล่นสมดุลสมดุลก็คืออะไร ก็คือการที่แบบเราต้องดูเชิงคู่ต่อสู้ก่อนหรือว่าดูจังหวะนั้นว่าควรจะบุกหรือว่าไม่ควรบุกอันนี้ก็คือการสมดุลแต่ถ้าการตั้งรับก็คือเราเล่นค่อยๆเล่นนักเตะของของเราเนี่ยค่อยๆขึ้นไปทีละนิดจ่ายบอลกันไปทีละนิดนะครับแล้วก็จังหวะไหนที่แบบ หลุดมันก็จ่ายนะครับก็การตั้งรับก็ประมาณนี้เลยนะครับส่วนเกมบุกนะครับก็นักเตะของเราเนี่ยก็จะดันขึ้นไปสูงพอสมควรแต่ว่าไม่สูงขนาดนั้นนะ ก็คือเกมบุกแหละเออบุกแล้วก็ นักเตะของเราเนี่ยก็จะขึ้นไปเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับส่วนของที่เรากำหนดเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดใช่ด้วยนะแล้วก็ตั้งตั้งให้ดีๆตั้งให้มัน make sense กันนะครับ อันนี้ก็คือการตั้งแบบพื้นฐานนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูนะครับว่าเล่นในสนามเนี่ยเราจะเล่นแบบไหนนะครับไปเดี๋ยวเราไปชมกันไปกดไป ดึมดึมดึมเข้าไปเลยโอ้โห ขออย่าเจอตึงเหอะอย่าเจอตึงขอร้องแบบเจอทีมกากาก็พอแล้วโอ้โหจะได้ไม่ปวดหัวเยอะ อ้าวทำไมไม่มาเนี่ย เฮ้ยนานเออมาได้แล้ว ช้าไปมันไม่ดีโอ้โห โอ้โห ดูแรงเขาดิเรตติ้งเขา โอ้ห่างกับผมพอสมควรนะเนี่ย ได้อยู่แต่ว่าค่าพลังนักเตะของเขาเนี่ยเอาเรื่องเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราเนี่ย จะชัดโอ้โห โอ้โหแล้วดูนักเตะเขาดิแล้วดูนักเตะของผมเนี่ย ผมจะเอาอะไรไปสู้ โอ้โห โอ้ตายแล้วมาอัดคลิปทั้งทีเจอแบบนี้มา เนี่ยเห็นไหมเราก็จะเนี่ยเขาก็ใช้การกำหนดนะครับก็อันนี้เลยแล้วก็ดูไปก่อนอย่างแรกเนี่ยเราต้องดูโอ้โห เนี่ยมาถึงก็เปิด มาถึงก็เปิดแบบนี้เราควรรู้แล้วนะว่าเขาเนี่ยเล่นเออเล่นเปิดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ หาวิธีแก้นะครับ แต่ถ้าเราคิดว่าเราไม่ต้องแก้เนี่ยเราก็ดูไปเรื่อยๆก่อนอะไรแบบนี้อยากดูไปเรื่อยๆก็ดูไปก่อนนะครับแต่ถ้าจะแก้ก็แก้เลยนะครับ เนี่ยเนี่ยโอ้โห โอ้ มาถึงเขาเขาใส่ผมอย่างเดียวเลยอ่ะ เออไปโอ้โหเปิดเลยเหรอ เออส่งไปเนมาโอ้โห โอ้เดี๋ยวไปดูก่อนไปดูก่อน เออ เออฮะเออฮะ เข้าปะเนี่ย อืมการกดดันระยะห่างผมว่าต้องแบบ ระยะห่างต้องเป็นสามเลยอ่ะเพราะว่าเขาแบบเล่นเปิดนะไม่รู้ดิเห็นเขาเจาะแบบข้างๆนะเปิดแบบบ่อยๆผมลองยืนห่างๆดูเราก็ต้องลองผิดลองถูกแหละมันไม่มีอะไรผิดถูกไม่มีอะไรที่แบบดูนั้นเออโดนเลย โดนเลยกูโดนเลย โอ้โหต้องกลับปรับกลับมาดิ ลองลองลองดูปรับกลับมาไหม เอออ๋อ โดนเลยว่ะโอ้โหซอเรสลูกนี้เนี่ยเต็มข้อเลยเนี่ย ไม่รอด เออเป็นเป็นเป็นสอง อ่ะ ลองดูไปก่อนอะกลับปรับกลับมาเหมือนเดิม เออ ส่งไปส่งส่งเออเออส่งโอ้โหเนมาเนมา โอ้โห ผมว่านะ เกมบุกของผมเนี่ยมันอิสระไม่ได้นะเนมาแม่งมั่วชิบหายเลย แล้วเขามาอีกแล้วโอ้โห แม่งเล่นเปิดอย่างเดียวเลยอะ ผมจะรอดไหมเนี่ย เนี่ยเราก็แบบนี้แหละค่อยๆปรับโอ้โหอีกแล้ว ซัวเรสแม่งโคตรเอาโอ้โห โหดมากซัวเรส อือหือ เปิดมาแบบนี้ก็เรียบร้อยเลย ค่อยๆเป็นเอ้ย ผมว่านะ ผมมาตั้งเป็น สมดุลดีกว่าวะเพราะว่านักเตะของผมเนี่ยสู้เขาไม่ค่อยได้นะครับ ผมเลยแบบอย่าขึ้นสูงเกินอ่ะอืมค่อยๆโอ้โหแล้วเปิด ทำไมเปิดอย่างเดียวเลยอ่ะผมจะตั้งอะไรผิดปะเนี่ย เออบุกเปิดก็เออนิดหนึ่งเอง เออไป เอออุ้ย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 มาแล้วมาแล้วตอนนี้ยิงเรียบร้อย เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยแล้วก็แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบนี้แหละตั้งมั่วๆไปเลย เนี่ยอืม เออไปไปไป นี่แหละ แต่ว่าผมว่าผมแพ้อยู่แล้วแหละนักเตะเขาโหดเกินอ่ะอืม แต่ว่าเราก็พยายามดูเกมของเขานะพยายามดักทางให้ถูกนะเนมาผมว่าไม่ไหวว่ะต้องไปแล้วแหละเห็นไหมแล้วก็แก้ไปแบบนี้แหละอืม เมื่อกี้พอผมปรับเนี่ยผมปรับ ให้มันแบบ ไม่เล่นสมดุลขึ้นเนี่ยไม่ต้องเล่นเกมบุกเนี่ยแล้วก็แบบ จะโอเคขึ้นนะครับเพราะว่าเขาบุกเราอยู่ใช่ไหมเขากดดันเราอยู่นักเตะของเราจะไปบุกได้ไงเออเราก็ต้องมาปรับเป็นสมดุลหรือว่าตั้งรับได้นะครับตั้งรับก็ได้ แล้วแต่เลยเนี่ย ไปไปไป ไหมพอมาครึ่งหลังเนี่ยของเราเริ่มสู้เขาได้แล้วพอเราปรับอะไรนิดหน่อยเนี่ยบางทีเราไม่ต้องปรับเยอะก็ได้นะ อืม ส่งคาเซโลโอ้โหอย่าเลี้ยงนานดิ เออไปเปียงเดียวไปไปปีกอย่างเดียวเลยกลับมากลางนี่ เออ เออนั่นแหละค่อยๆไปนั่นสวยเรียบร้อยอือเป็นไง สองสองอืม เรียบร้อยเรียบร้อยเนี่ย สมมุติว่าเป็นสองสองแบบนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆรู้สึกว่าไม่อยากเสียประตูหรือว่ากลัวที่จะแพ้นะครับแบบทีมเขาโหดกว่าเนี่ยเราอาจจะใช้การตั้งรับเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยทีมเราสู้เขาได้นี่ นักเตะของเราสู้ไม่ได้แต่ว่าระบบของเราเนี่ยมันสู้เขาได้เนี่ยทำเกมได้ยิงมายิงได้แต่ว่าไม่เข้าเนี่ยแล้วก็อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากก็ได้นะอืมเขาเปิดมาปั๊บ ตรงนี้ไป โฟเดนไปแล้วโฟเดนไปแล้วเร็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 วตอเลสวิ่งแล้วปั๊บจ่ายปั๊บ เฮ้ยโอ้โหโอ้ยตอเลสมึงอะไรวะเนี่ย ถ้าตอเลสเอาบอลได้นะเมื่อกี้ผมว่าโดนอ่ะ เออเห็นไหมพอครึ่งหลังเขาเริ่มสู้เราไม่ได้เลย คือไม่ได้โม้นะแต่ว่ามันมันดูจากรูปเกมไงเขาสู้เราไม่ค่อยได้นะ อืม แต่ว่าผมต้องเปลี่ยนแล้วว่ะเออเซดอฟมา โอ้โหเข้าแน่นอนเข้าแน่นอนลูกสามมาเรียบร้อยเป็นไง เห็นไหมตอเรสคนเดียวแม่งสามลูกอ่ะเออ อืม แต่ว่าขอเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนไอ้นี้ละกันเอาไปผมไม่มีนักเตะนะเออเปลี่ยนไป มีให้เท่านี้ก็เปลี่ยนเท่านี้แหละ คิดว่าจะแพ้ซะแล้วอ่ะ ถึงตอนนี้แล้ว ตั้งรับตั้งรับเลย ตั้งรับปั๊บใช้ใช้การตั้งรับ กลัวโดนไงกลัวโดน โบ๊ะโอ้โหคิดว่าโดนแล้ว อ่าไปเรื่อยๆตั้งรับเรากูตั้งรับแล้วเราไม่บุกเท่าไหร่ เออนักเตะของเราก็จะลงมาแพ็คด้านล่างนะครับปล่อยให้ให้เขาขย่มใส่ โอ้โห เห็นไหมอุ้ยชนะได้ไงวะเนี่ย <laughs> ผมงงมากเลยนะโอ้โหปรับมั่วๆนะเนี่ย เนี่ยก็ประมาณนี้แหละครับในการเล่นนะครับเราก็ต้องดูคู่ต่อสู้คู่ต่อสู้ว่ามาแบบไหนเราก็ปรับให้มันแบบ ดูโอเคนะครับดูให้แบบแก้ทางเขาได้ นะครับแต่ถ้าทีมของเราดีกว่าอยู่แล้วเนี่ยไม่ใช่ทีมของเราดีกว่าดิหมายถึงว่า ระบบของเราในการเล่นของเราเนี่ยมันดีกว่าเขาเราแบบบุกเขาอยู่เลยเนี่ยอะไรแบบนี้แล้วเรา เราก็ไม่ต้องปรับเปลี่ยนในเกมรับของเราแล้วนะแล้วก็เราก็ไปปรับเปลี่ยนในเกมรุกว่าเอ้ย ในจังหวะในจังหวะสุดท้ายเนี่ยมันควรจังหวะนี้ควรจะยิงแต่ทำไมนักเตะเราไม่ยิงเราก็ไปปรับการยิงให้เป็นสามหรือว่าจังหวะนี้มึงไม่ควรยิงอ่ะ มึงไม่ควรยิงแต่ว่ามึงยิงเราก็มาปรับเป็นสองอะไรแบบนี้นะครับเราก็ปรับไปแบบนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Man of the Match เป็นใครแน่นอนว่า ตอเรสแน่นอนโอ้โห เก้าจุดหก แม่งไม่ เก้าจุดหก ได้ไงยิงไปสามลูกอ่ะคนเดียว โคตรโหด เซดอฟเนี่ยพอผมมาเล่นเป็น สี่สามสาม นะครับเซดอฟเล่นดีมากๆเลยนะครับ ผัดกันเล่นดีกับซาวิกนะเออแต่ว่าเซดอฟเนี่ยจะยิงได้บ่อยมากๆเลยนะครับ ส่วนเนม่าเนี่ย เอาอะไรไม่ได้เลยทุกเกมเลยอ่ะเออเอาอะไรไม่ได้แต่ว่าผมใช้ใช้ไปก่อนใช้เล่นๆไปอ่ะอืมโฟเดนก็เป็นสำรองไปนะครับ ส่วนของเขานะครับซัวเรสแน่นอนว่าต้องซัวเรสแน่นอนยิงไปสองลูกโอ้โหตึงมากตอเรสเฮ้ยซัวเรสดิ โอ้โหสองกองหน้าของแอตเลติโกมาดริดนะครับ อ่าส่วนกิจกรรมนะครับในรอบที่สองนะครับกิจกรรมฤดูร้อนของเราเนี่ย สายฟรีได้ตัวไหนสายเติมได้ตัวไหนเรามาดูกันเลยนะครับ สายฟรีนะครับอันนี้ผมจะไม่เจาะลึกอะไรมากมายเลยนะครับคือแบบก็รู้กันอยู่แล้วนะครับแค่มันเข้ามาใหม่แค่นั้นเองนะครับ สายฟรีเนี่ยถ้าเราเลือก normal ในหน้าแรกนะครับหน้าหลักเนี่ย เราสามารถได้ถึงเก้าสิบแปดตรงนี้นะครับก็คือแลกเก้าสิบหก สองตัวตรงนี้นะสองตัวตรงนี้แล้วก็ไปทำเอ่อแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับเราก็จะได้เก้าสิบแปดนะครับส่วนสายพาร์ทย่อยนะครับสายพาร์ทย่อยเนี่ยก็จะได้ฮุมเมลนะครับมาแลกเก้าสิบเจ็ดตรงนี้สองตัวนะครับโคนาเต้ตรงนี้แหละเออสองตัวนะครับ แล้วก็อันนี้ใครที่จะเอามาคอสยูเรนเต้ตรงนี้นะครับผมแนะนำว่า ใครที่จะเดินนะครับรีบเดินเนี่ยก็เดินให้มาหยุดตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็รอวันสุดท้ายนะครับแล้วก็ค่อยเติมยัดนะครับว่าขาดเหลืออีกเท่าไหร่แล้วก็ค่อยยัดนะครับ เพราะอะไรที่ผมบอกว่าหยุดตรงนี้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเหลือวันสุดท้ายแล้วเราดูราคาในตลาดของมาคอสยูเรนเต้หรือว่านักเตะเก้าสิบแปดตรงนี้นะครับเราอาจจะไม่ถูกใจไม่คุ้มกับเงินที่ยัดไปแบบนี้นะครับ เราก็อาจจะไม่เติมนะครับแล้วก็จะได้มาที่ฮุมเมลตรงนี้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนใครที่มีเทคนิคดีๆหรือว่าความรู้ดีๆนะครับในโหมดผู้จัดการทีมนะครับก็สามารถเม้นเข้ามาได้เลยนะครับเผื่อน้องๆหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้เทคนิคหรือว่าผมอาจจะยังไม่รู้เทคนิคพวกนั้นนะครับก็จะได้แลกเปลี่ยนกันไงเออสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ค่ะ แล้วก็ก่อนที่เราจะจากลากันไป ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย